สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมพบกับผม Time Stone นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม RiseofEros นะครับผมครับแล้ววันนี้นะครับทางตัวเกม RiseofEros นะครับได้มีการอัปเดตเข้ามานะครับนั่นคืออัปเดตครบรอบ สองจุดห้า ปีนั่นเองครับและสิ่งที่พ่วงมากับอัปเดต สองจุดห้า ปีนะครับนั่นก็คือตัวละครตัวใหม่ตัวนี้เลยอันนั้นแน่ใจเย็นๆไม่ใช่ตู้นี้นะครับแต่เป็นตู้นี้ครับตู้ Goddess Summon นะครับของน้อง Keleira นั่นเองครับเป็นตัวละครพื้นฐานเบสล่างพื้นฐานที่เพิ่งถูกเพิ่มเข้ามาในกิจกรรมครบรอบ สองจุดห้า ปีครับผมและแน่นอนครับเพื่อนๆเห็นตั๋วไหมครับนั่นแหละครับตั๋วสองร้อยใบที่ผมเตรียมกันมาให้น้องซึ่งไม่ต้องเดาก็รู้นะครับว่าผมจะถลุงมาทั้งหมดเพื่อตามล่าหาน้องครับถึงน้องจะเป็นตัวไม่เก่งนะครับแล้วก็ใช้ยากนิดนึงแต่ว่าผมสายสะสมครับและอย่างหนึ่งเผื่ออนาคตข้างหน้าน้องอาจจะเก่งขึ้นบ้างถ้าไม่เก่งก็ไม่เป็นไรครับยังไงผมก็ love love น้องอยู่แล้วครับโอเคครับถ้าพร้อมกันแล้วก็อวยพรให้ผมด้วยนะครับหวังว่าสองร้อยใบนี้น้องจะมาเยอะๆนะครับถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันเลยครับผมเสียวเว้ยเสียวเว้ยโหลแรกไปอือหือโหลดปุ๊บอะไรจอดำจอดำแล้วอะไรอือหือฮึบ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 ถ้าเป็นสีแดงคือมาอือหือขออนุญาต skip แล้วกันนะครับถ้าไม่พื้นหลังแดงไม่ได้อะไรมาเลยอ่ะไปกันต่อครับโลที่สองครับเรามีอีกตั้งสิบแปดครั้งนะครับอืมไปลุยกันเลยหวังว่าน้องจะมาไวๆนะครับแล้วก็มาเยอะๆด้วยนะครับอือหือเริ่มได้กลิ่นเค็มๆแล้วอ่ะอืม skip ไปเลยแล้วกันอือหือเริ่มแล้วเริ่มแล้วเหมือนจะได้กลิ่นเค็มๆนั่นแล้วน่ะโอเคครับไปกันต่อครับโลที่สามโหลด what data update เกิดอะไรขึ้น
One hour later.
โอเคครับเมื่อกี้ก็เกิด accident เล็กน้อยนะครับคืออยู่ดีมันก็ขึ้น data update เฉยเลยครับก็ตอนนี้เรียบร้อยครับเข้าเกมได้ปกติแล้วอ่ะเรามาสุ่มกันต่อครับอีกหนึ่งร้อยแปดสิบใบไปกันต่อที่โลที่สามนะครับไปกันเลยเฮ้ยโหลดหวังว่าที่มีปัญหาเมื่อกี้จะให้น้องมาอยู่กับเรานะน้อง Keleira จังมาได้แล้วจ้า แดงปะ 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 อื้อหือ เกมบั๊กทีเดียวมาเลยนะครับ อื้อหือ น้ำตาจะไหล ไป ขอให้เป็นน้องนะ ขอให้เป็นน้องนะ
Hi!
ให้ ใครน่ะไฮ
We meet at last.
ไฮ สวัสดีจ้าใครอ่ะ
Now just relax and do whatever
เสียงเธอไม่คุ้นเคยเลยนะ
you to.
ใครวะ ใครวะ มันต้องอย่างนี้สิครับ อืม น้อง Keleira จังคนสวยนั่นเอง มาแล้วหนึ่งตัว <sighs> น่ารัก สมแล้วที่เป็นสไตล์สาวเอล มีอีกตัวปะ มีอีกตัวปะ ฮะ
I won't stop fighting until every one of my enemies burns in the underworld!
เฮ้ย แต่คำพูดไม่ใช่ ไม่ใช่น้อง Keleira คนนี้ใครวะ เอ้ย มาสองในโลเดียวเลย โหลดทีเดียวแบบเกมมีปัญหาทีเดียวมาสองเลยนะ ถือว่าทำดีนะครับ อีลอส ฮะ ใครอ่ะ จำชื่อน้องไม่ได้ แต่ว่า อืม น่าจะเก่งไหมนะ ไม่แน่ใจ อือหือ อ๋อ เซล่า อื้อหือ แต่มีแล้ว ตอนนี้มีแล้ว เพราะมันกลายเป็นเศษ มีอีกเหรอ มีอีกปะ มีอีกปะ อ๋อ ไม่มีแล้ว <laughs> คนที่กำลังอยู่อยู่ อย่าเพิ่งกด dislike นะครับ <laughs> อย่าเพิ่งกดนะครับ พอดีมันอั้นมานานจากตู้ก่อนๆนะครับ ถ้าได้ดูคลิปก่อนๆของผมก็จะเห็นได้ว่ามันเกลือแค่ไหนนะครับ ถือว่าครั้งนี้ให้ผมก็แล้วกัน โอเคครับ ไปกันต่อครับ สำหรับโลที่สี่นะครับ หืม ยิ้มแก้มปีแล้วผมตอนนี้คือ คือน้องมาแล้วอะ คือมาแล้วหนึ่ง คือตอนนี้สบายใจละ <laughs> เฮ้ย เกมแคสครั้งเดียว เฮ้ย อะไรครับเนี่ย
Hi!
เฮ้ย
We meet at last.
สวัสดีจ้า Keleira จัง นี่เคลล่าจังชัวร์คือ
Now just relax and do whatever I tell you to.
ชัวร์ชัวร์เนี่ย เพราะว่าคำพูดประโยคเดิมเลย อืม เราข้ามไปเลย ดีจ้าน้อง มีอีกปะ อย่าบอกนะว่ามีอีกตัวนี่ฮายนะ อ๋อไม่มีแล้วตกใจหมด สี่โลสามตัว อ่า ท่านผู้ชมที่กำลังดูอยู่อย่าเพิ่ง dislike นะครับ เปลี่ยนเป็นกดไลค์ดีกว่านะครับ ขอบพระคุณมากครับ <laughs> ไปกันต่อครับ โลที่ห้านะครับ อื้อหือ หวานเจี๊ยบเลยวันนี้หวานเจี๊ยบเลยน้องมาไวหวานเจี๊ยบ <laughs> อื้อหือ อย่าบอกนะว่าแดงอีก แดงอีกนี่ฮายนะ ฮะ โอเค ถ้าไม่พื้นหลังแดงขออนุญาต skip นะครับ อืม โอเคครับ รู้สึกว่าเหมือนดวงจะเริ่มหมดแล้วนะ กลิ่น กลิ่นหวานๆเมื่อกี้มันเริ่มจะกลายเป็นกลิ่นแบบเค็มๆอีกแล้วนะ <laughs> ไปกันต่อครับ สำหรับโรที่หกนะครับผม อืม พื้นหลังแดงปะถ้าไม่แดงขออนุญาต skip นะครับ อืม skip กันเลยทีเดียว ไป ครั้งที่เจ็ดครับ อืม โหลดปะแต่มันไม่น่าโหลดแล้วเพราะน้องออกมาแล้วไงประเด็นอะ อืมแต่อยากรู้เหมือนกันว่าน้องจะได้กี่ดาวตอนนี้น้องดาวเดียวละ แดงปะ <laughs> โอเค อ่ะเจ็ดแล้วก็แปดครับผม ไปกันต่อไปกันต่อ แดงปะ เอ้าไม่แดงเลยเว้ย อืมข้ามแล้วกันถ้าไม่แดง เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว พอผ่านไปแปดครั้งเริ่มแล้ว อ่ะครั้งที่เก้าครับผมไป พื้นหลังแดงเฮ้อะมาอีกมาอีกขอน้องสักสามถึงสี่ดาวก็ได้ไม่ค่อยโลภเลยโอ้โห พื้นหลังไม่มีเลย ภาพเริ่มเลือนลางแล้วภาพแบบเริ่มล้าไปแล้ว <laughs> ไปครับครั้งที่สิบ นี่แน่ มาหน่อยมาหน่อยให้คุ้มค่ากับการรอคอยหน่อยนะ Keleira จังคนสวย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอบนี้พี่จะเอาสุดเลยเหรอ ฮะ พี่พี่อย่าเอาสุดดิฮัลโหล เงียบเงียบเงียบนานไปแล้วนะเว้นช่วงนานไปแล้วนะอ่ะต่อไปครับครั้งที่สิบเอ็ด หวังว่าจะมานะโลนี้แบบกระตุกสักนิดนึงก็ได้กระตุกหรือโหลดนะ <sighs> หรือว่าไม่พื้นแดงอีกแล้ววะอืม อือหือ skip เลย คือหลุด rate เป็นตัวอื่นก็ได้เว้ยแต่อย่ามาแบบ เป็นพื้นฟ้าได้ไหมใจคอไม่ค่อยดี <laughs> โอเคครับครั้งที่สิบสองไป เฮ้ยต้องพื้นแดงอะนะ Keleira จังต้องมาอีกแล้วนะ เฮ้ย เอาจริงดิ Keleira จังหายไปไหนอะไอ้พอชมนิดชมหน่อยนี่คือหายยาวเลยนะหายต่อมเลยนะ Keleira จัง ผ่านไปสิบสองครั้งแล้วนะถึงแม้ Keleira จะมาตั้งแต่โลแรกๆโลเนี้ยโลที่สิบสามอะ มาได้ไหมมานะจ๊ะครั้งที่สิบสามไป พื้นหลังแดงพื้นหลังแดงพื้นหลังแดงจบๆไป พื้นหลังแดงพื้นหลังแดงพื้นหลังแดง อือหือ รอบนี้แม่งเอาการันตีแน่นอนดูทรงละ โอเค ครั้งที่สิบสี่ไปครับ เฮ้ยโหลดตาตายุดอีกไหมยุดอีกก็ได้นะครั้งอีกก็ได้นะ แต่โหลดแบบนี้น่าจะเป็นตัวที่ยังไม่มีไหมผมไม่แน่ใจอะหรือเป็นอะไรสักอย่างที่เราน่าจะไม่มี เพราะมันมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวสามัญประจำที่ผมยังไม่มีแต่ว่า
Hi!
คำพูดนี้น่ะ
We meet at last.
มัน เป็นของน้องคนเดียว
Now just relax
เท่านั้น
and do whatever I tell you to.
ใช่ไหมจ๊ะ Keleira จังคนสวย หืม เสียงหล่อขึ้นมาทันที ดูดีมีระดับขออีกสักตัวในโลนี้ได้ไหมจ๊ะ คนสวยจ๋า หืม แค่เห็น cutscene ก็ปลื้มปิ่ม อิ่มอกอิ่มใจ Keleira จัง มีอีกปะ มีอีกปะ ตัวเดียวเหรอ อืม ตัวเดียว ตัวเดียวก็ไม่เป็นไร เอาละครับ เหลืออีก หกสิบ ใบ มาดูกันนะว่าใน หกสิบ ใบเนี้ย น้องจะโผล่มาอีกไหม หรือจะไม่โผล่มาละ โอเคครับ ไป โลที่ สิบห้า เริ่ม มาอีกเถอะ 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 ขอร้องนะ มาอีก อือหือ แล้วน้องไม่มาเลยไงประเด็นอะ โห อะไรครับเนี่ย เมื่อกี้เพิ่งการตีไป ทีนี้มาลุ้นนะ เหลือ ห้าสิบ ใบแล้ว เมื่อกี้ หกสิบ ตอนนี้ ห้าสิบ ครั้งต่อไป ครั้งที่ สิบหก ลุย หืม ร้อยหกสิบ ใบนะ ร้อยหกสิบ ใบนะ แดงอีกสักรอบได้ไหม เหมือนเราจะออกแนวโลภนะ คือจริงๆ ออกทองมาสามตัวเนี่ยคือคุ้มนะ <laughs> ใน สองร้อย ใบอะ น่าจะคุ้มแล้วแหละนะ เพราะว่าหน้าตู้ก็ ตอนนี้สามตัว แล้วก็หลุดเลทตัวหนึ่ง ก็คือคุ้มแล้วนะ นี่คือ คือสี่ตัวคุ้มละ อืม ไม่ใช่สาม แต่เป็นสี่ คุ้มละ ต่อไปนะครับ ครั้งที่สิบเจ็ด ไปเลย สิบเจ็ด ลุย Keleira มาหน่อยเถอะ มาอีก Keleira อื้อหือ มีสกีแม่งนำทัพมาเลย กดสคริปต์ให้ไวเลย เอาละครับ ผ่านไป สิบเจ็ด ครั้งแล้วนะ อ่ะ ไปครับ ครั้งที่ สิบแปด ลุย ขอให้พื้นหลังแดงนะจ๊ะ อื้อหือ โอ้โห มีสกีแม่งนำทัพ <laughs> เอาละครับ เหลือ ยี่สิบ ใบสุดท้ายนะ มาเถอะนะ Keleira จัง ถึงแม้น้องจะมาแล้ว แต่พี่อยากได้น้องอีก ขอสักสี่ดาว ตอนนี้มันแค่สองดาวเอง Keleira จัง นะ สักสี่ดาวนะ นั่นนั่นนั่นนะ มาเร็ว มาเร็ว เกี่ยวก้อยแบบกดสิบทีนี้กับ อีกสิบทีสุดท้ายก็มานะ ใช่ไหม พื้นหลังแดงอะไรแบบนี้ จะดวงดีเกินไปไหมวะ <laughs> อื้อหือ skip เลย โอเคครับ ผ่านไปแล้ว สิบเก้า ครั้ง ก็ตามจำนวน มาครับ ครั้งสุดท้าย มา ไปกันครับ ครั้งที่ ยี่สิบ ไป โหลดปะ หรือว่ามันต้องโหลดแบบเมื่อกี้ ถ้ามันโหลดแบบเมื่อกี้คือน้อง Keleira จะมา ถ้าไม่โหลดก็คือเกลือแล้วอืม ชัดเจน คาทาลิล่า โอเคครับ ก็จบเลยนะครับสำหรับการสุ่มกาชา สองร้อย ใบตามล่าหาน้อง Keleira จังสุดสวยนะครับ ผลประกอบการสำหรับผมในรอบนี้นะครับ ถือว่าค่อนข้างดีเลยครับ เพราะว่า สองร้อย ใบผมได้ เอส เอส อาร์ มา สี่ ตัวนะครับ เป็นตัวหน้าตู้อย่างน้อง Keleira จังถึง สาม ตัวด้วยกัน แล้วก็น้องเซราจัง หนึ่ง ตัว ถึงแม้จะดู rate ก็ตามนะครับ แต่ว่าผมมองว่า ห้าสิบ ใบต่อ หนึ่ง ตัวคือ rate ที่ดีมากๆครับสำหรับผมนะ นั้นเพื่อนล่ะครับ ผลประกอบการตู้นี้เป็นยังไงกันบ้างครับ สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กับช่อง Time Stone แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆใหม่ๆจากช่อง Time Stone นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ บ๊ายบายครับทุกคน เจอกันนะครับ บ๊ายบาย